โอเคก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการ smoke ในการบุกเข้า B ด่าน Overpass ครับ จุดแรกก็มาบริเวณนี้ครับ เอาหน้าชิดเส้นนี้ครับตรงกลาง แล้วก็ เลื่อนตรงนี้ครับ เส้นนี้เลื่อนขึ้นบน ตรงกลางตรงนี้ครับ ระหว่างอันนี้กับอันนี้ครับ ตรงนี้ โอเค กดค้างแล้วก็ให้เราวิ่งนะครับ แล้วก็กระโดดปาครับ โดยจะปล่อยก็ต่อเมื่อ เป้าถึงบริเวณนี้ครับ เส้นนี้ ประมาณนี้ครับ โอเค ต่อไปก็มาบริเวณนี้ครับ ชิดตังเขียวครับ แล้วก็เล็งตรงนี้ครับ ตรงเส้นนี้ ด้านบนครับ ตรงเส้นสีดำครับ ข้างใต้ กดไปได้เลยครับ โอเค ต่อมาก็ให้เรานะครับ มาด้านหน้าถังเขียวครับ เล็งจุดเดิมครับ ตรงนี้ กดนั่งครับ แล้วก็กดปาได้เลยครับ โอเค และนี่คือผลลัพธ์นะครับ เมื่อปาพร้อมกัน จุดแรก ชึบ ตรงกลาง เล็งตรงนี้ จุด2จุด3โอเคก็ประมาณนี้ครับ